โอเคครับลูกศิษย์ครับตั้งใจเรียนบทสนทนานี้ตามเหล่าชื่อนะครับ บทสนทนาที่อยู่ข้างๆเหล่าชื่อนี้นะฮะเกิดขึ้น在客厅在客厅คือคืออยู่ในห้องรับแขก นะฮะ นะซึ่งข้างๆเหล่าชื่อนี้มีรูปภาพหนึ่งรูปภาพประกอบให้เราเรียนไปด้วยโอเคนะฮะซึ่งเขาพูดว่าเราชื่ออ่านหนึ่งรอบให้พวกเราฟังก่อนแล้วเราค่อยมาแปลนะ A เขาพูดว่า下午你想去做什么 B ตอบว่า下午我想去商店 A ถามอีกว่า你想买什么 B ตอบว่า我想买一个杯子ซึ่งแปลว่าอะไรครับลูกศิษย์เรามาดูสิครับ A เขาพูดว่า下午ช่วงบ่าย你คือคุณ想คืออยากจะ去คือไป做คือทำ什么คืออะไร ทั้งประโยค下午你想去做什么แปลว่าช่วงบ่ายคุณอยากจะไปทำอะไร นะฮะ B ตอบว่า下午คือช่วงบ่ายตอนบ่าย我คือฉัน想คืออยากจะ去คือไป商店คือร้านค้า นะฮะ下午我想去商店แปลว่าช่วงบ่ายฉันอยากจะไป ร้านค้า นะฮะ A ตอบว่า你คือคุณ想คืออยากจะนะฮะ买คือซื้อ什么คืออะไร你想买什么แปลว่า คุณอยากซื้ออะไร คุณอยากจะซื้ออะไร ใช่ไหมฮะ B ตอบว่า我คือฉัน想คืออยากจะ买คือซื้อ นะฮะ一一คือหนึ่ง一个หนึ่งใบก็อยู่ตรงนี้เป็นลักษณะนามของแก้วแปลว่าใบ杯子คือแก้วแก้วน้ำแก้วชา นะฮะ我想买一个杯子ฉันอยากจะซื้อแก้วน้ำหนึ่งใบ นะฮะ โอเคนะฮะนี่ก็คือคำแปลทีนี้รู้สึกทุกคนฟังเหล่าชื่ออ่านให้ฟังหนึ่งรอบในความเร็วที่เท่าคนจีนนะครับอ่ะเรามาฟังด้วยกันโอเคนะครับ A พูดว่า下午你想去做什么 B ตอบว่า下午我想去商店 A 你想买什么 B 我想买一个杯子โอเคครับลูกศิษย์ครับถ้าเป็นไม่ได้แชร์เก็บไว้ฝึกซ้อม ฝึกพูดฝึกฟังหลายๆรอบจนกว่าลูกศิษย์จะใช้เป็น นะครับ